คุณเนี่ยผมว่าผ่านเลยนะไปเป็นตัวประกอบก็ได้ตัวประกอบในฉากของเขาอ่ะเออแล้วก็ลดน้ำหนักบ้างนะเออเบาหวานความเออเบาหวานความดันมันถามหา
เอาอย่างนี้ดีกว่าแป๊บนึงเม้งนะหนวดหนวดขอพูดแบบสดจีสดจ๋าเลย พวกคุณน่ะตัวไหนสภาพดีอ่ะคอหนวดไหม นะ มีไหมดีแต่เล่นรูปตอนที่คนมาเหวอนี่ฟังนะผมเหวอจริงแต่ผมไม่เหวอคือเวอร์เข้าใจไหม อ่าพูดก่อนเลยมันเสียงดังนะหนวดอยู่บนรถพี่อยู่บนรถเม้ง
โอเคพี่ชาย ผมพูดให้อ่ะ ไอคนข้างล่างกูเห็นพิมพ์คอมเมนต์มาแหมกะจะพิมพ์เสียมให้เขาแตกกันเนี่ยพูดยุยงให้เขาแตกกันนะเนี่ย กูบอกแล้วกู
ไอ้บอย ไอ้บอยแตกอีก ไอ้บอย
อ่ามันจะเสียมมันจะเสียมใช่พี่นะกูเนี่ยไม่เคยอยู่ข้างปอเพราะไอ้ปอมันอยู่กับไอ้ชูแจแล้วกูเคยลั่นไปในห้องท็อปเอเลียสไปแล้วว่าถ้าใครอยู่ข้างไอ้ชูแจกูไม่อยู่ข้างมัน
ดูอะดูอะมีคนอยากเกาะดังไอ้เหี้ย
เข้าใจไหม เออบอกว่าลบเพื่อนไปได้เลยเพราะนั้นมึงไม่ต้องไปพูด
โธ่อีสำเพ็งร่างข้าง
แซะพูดเสี้ยมพูดยุยงให้คนเขาแตกกันเนี่ยให้เขาแตกความสามัคคีอ่ะพวกมึงนี่แม่งเหลี่ยมจัดเลยเหลี่ยมทุกดอกเลยมึง เคยฟังไหมของ เอ็ม อาร์ เอ็ม ทู อ่ะเออน้องกูเป็นคนทำอ่ะเหลี่ยมทุกดอกอ่ะมึงนี่ใช่เลย
ไม่วายุ วายุฟังนะเพื่อนไม่ได้มีอะไรหรอกเขาเอารูปหนวดสมัยแบบว่าไฮไฟมาเล่นน่ะ
อืมรูปเก่าพี่
สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเมื่อคืนน่ะหนวดออกไปคอระดับบังดำไง เออหนวดอยากรู้ว่าบังดำอยู่ไหนอะไรยังไงเราจะได้เจอกันได้ไหม เราเราจะมีโอกาสได้แบบว่าพบปะกันไหมบังดำโชว์ปืนไฟแช็กอย่างไวเลยไหวไหม หนวดบอกมีปืนทำไมไม่มาหาหนวดนะ เออหนวดมีแค่ไฟแช็กเป็นไรก่อนนะเดี๋ยวเติมแก๊สให้ด้วย ปืนที่เราโชว์ปืนไฟแช็ก ใช่ไหม เออ อยู่กับเมียก็จริงนี่คอมานี่เอาเอาไอดีเมียแบบว่าล่อกูคอไปพอกูคอไปว่ากูเมาเมื่อคืนน่ะที่กูคอไปอ่ะ คอปุ๊บนี่ เมียเขาไม่คุยนี่เอาเหงียนหน้าบางดำมาคุยเลยไอ้เหี้ย
มึงแบนกูมึงก็แบนไปไอ้เหี้ยกูร้อยกว่าตัวไอ้สัตว์เขาจะป้าไอ้เหี้ยลิงกังฟูกูถือเก้ากมต
กูก็แคปมาเหมือนกัน ตอนนี้นะตอนนี้เพื่อนๆบอกเลยนะเพื่อนๆนะหน่วยขอบอกเลยนะหัวคืนนี้ข้ามคืนนี้ นะมันหนวดไม่ไม่ร้อนหรอกค่ำคืนนี้อันธพาลรวมตัวเข้าใจป่ะฝั่งทน นะ ถ้าสกิดเดี๋ยวติดแน่นอนเข้าใจฟิลว่าเฉพาะคนที่มีเรื่องนะฮะอันนี้ไม่ได้รวมใครนะ ขอคนแบบว่าหัวหัว แบบพร้อมหัวเปียกอ่ะ เข้าใจป่ะ เออก็กูแก่ไงกูสามสิบแล้วทำไมอ่ะไก่ปลอมเด็กน้อย
เดี๋ยวเจอวิชาเมาอ่ะ เดี๋ยวเจอวิชาหมัดเมาอ่ะ
อืม กูเมาแล้วกูต่อยแบบว่านางงานนัวเลยต่อยมั่วหมดอ่ะเข้าใจป่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยนวลมึงส่งไอ้นวลมึงส่งโลมาดิ
คนละข้างยืน โอเคโอเคเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูก็รอ
อ้าวไอ้เหี้ยกู